แล้ว
วันนี้เราขึ้นมาบนดอยนะเราเจอพี่กิตติพจน์ชื่อนามสกุลอะไรนะ
พระเจ้ากู
อะไรวะนาปิยกุลใช่ไหม
เออ
อ๋อ
อืม
เจเรามาป้อพอดีใจ
เจมาป้อปะฮีเวลื่นลาน
ไม่เอาเงินหายร้อยหนึ่งนี่ด้วยที่
อืม
ตอนนี้นะฮะนะฮะนมอนนะฮะมีแล้วมหาเลีย
แค่มีแล้วมหาลี
แฮมีมหาเลีย
อืม
อืม น้องเมอ๋อเมเดือดลอมก็
อ๋อเมเดโมกิโตล
อ๋อเมตาเดือดหรอ
อ๋อเมเล จ้าเดือหรอ
จ้าเดือดล่ะ
เออ
ไม่เอาจ้าเดือผ่านจ้าเดือมาครู
เดี๋ยวจ้าเดือมาครูเนี่ยเลยแฮมีเล แล้วพอปลาเขียวมันน่ะนอนเลย
ตอนนั้น ปลื้มผ่านนะบ้า
เดี๋ยวโอ้เป็นเป็นไหน
คน
คือได้กี่เจ็บป่ะเนี่ย
คนที่เบียร์อะไรจ่ายนะก็เนาะ
เออละจานนี่อยากจอเนาะ
จ่ายนะ
จ่ายชื่อป่ะดูได้
ฮะ เฮ้ยนี่ที่เจป่ะเลยอ่ะ แหลกกว่านี้กว่านี้อ๋อดูดิดูดิเงินหายอ่ะโอ้เจอแล้วใช่ไหมเจอแล้วกี่ร้อยกี่ร้อย
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งใช่ไหม
ร้อยหนึ่งโดนเจ๊
ร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งใครก็แหลกเปลืออยู่ที่เบียร์ที่แหลกเปลืออยู่ที่เบียร์ก้นเหรอ
เออแหลกเปลืออยู่ที่เบียร์
เนาะ
เลยอยู่ที่เบียร์
เนาะ เออแหลกเปลืออยู่ที่เบียร์ก้นเหรอ โอเคครับวันนี้กิตติภพเงินหายร้อยหนึ่งนะ ผมตามได้คืนแล้วนะมาอยู่ที่ หอไอ้กองอำนวยการนะวันนี้ก็ ไปกี่ไปกี่
เอ้ไปกี่
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่โรงเรียนนะครับ เราอยู่กับพี่ชายนะครับพี่ชายนะครับเป็นคุณครูที่นี่นะครับ อันนี้หลานหลานนี่หลาน แล้วสองคนนี้ใครเนี่ย อันนี้ครู ครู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  ครูอาทิตย์ครูอาทิตย์ใช่ไหม แล้วสองคนนี้ใครเนี่ย
เว้ยดีดีดี
อะไรสองคนนี้ใครเนี่ย โอ้โห โอ้โหนี่โอ้โหผมอยู่กับสองคนนี้ดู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 ไอ้คนเนี่ยไอ้คนไอ้ไอ้ดู วันนับผู้ที่
ครูสบาย
วันนับผู้ที่นับผู้เดียว นะ เรียกว่านี่ดูโอ้โหมันต้องมันนั่นนี่ผ่านทอนราคาเลยเหรอ ฮะ คนนี้ชื่ออะไรนะคนนี้ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ
ชื่อ
มันมีอะไรแต่ไม่เคยได้มีอะไรจ้าแต่ได้ไหมเหรอ
ซาเปน้อย
<laughs>
มีตัวเยอะ
ราชแฮราชแฮราชแฮ
เยมีตัวว่ามีตัวว่าแต่เลยมีตัวว่าเลย
นี่มีตัวพอดีกิติพจน์วันนาอะไรนะ กิติพจน์วันนาอะไรนะ วันนาอะไรนะ
วันนา ยากู
อ๋อวันนาปิยกุลกิติพจน์นะดูในไอ้คนที่พอดีแต่ละไว้ ดูในมีอะไรมะ
สงกรานต์
ฮะ
สงกรานต์
สงกรานต์ ทิพราชนโอ้โหแบบ เจ๋งมากนะสองคนนี้วันนี้ผมอยู่ที่ ดอกไม้สดนะวันนี้
แกเรา
อ่าสดใช่ผมพูดกวนน้ำเบาหรือ อ๋อ
ก็ต้องไปถึงจะมือ
เอ๊ะดาเออ โอ้วันนี้เรามากับลูกกับครอบครัวนะครับ ขึ้นมาที่ดอกไม้สดนะครับวันนี้ขึ้นมาที่ดอกไม้สดแล้วก็ เราดูน้องๆเล่นนะอุทิศเด็กชายอุทิศนายอุทิศนะวันนี้ นะครับวันนี้เรา อยู่บนดอยดอกไม้สดนะเราเจอพี่กิติพจน์แล้วก็ พี่สงกรานต์นะครับโอ้หายเลยโอ้เอาโอ้มชุบะโอ้มชุบะ โอ้มชุบะ ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ชุบะโอ้โอ้โอ้ชุ เออ
Au Chutabo?
โอ้ชุทบ ยังโมให้เย่
Oui, on a vu Momo.
อ๋อที่มวยเลยอ่ะอ๋ออ๋ออ๋อ
Oh, oh,
อืม ไม่ได้ว่าเออกลอนกลอนบ้าเลยคือบ้าเลยอืมอืม แล้วก็อยู่อยู่แม่เวยขึ้นมาใช่ไหม
Eh, pour nous.
เออเยี่ยมมา เออโพคีกะแล้วปกความ
Ah oui. Avec la petite, oh ben, elle est mignonne, hein.
สามสามคนละ
Ah, t'en as deux.
<laughs>
Oh, oh, elle a un problème.
อ่า ทับเลยเนาะทับเลยเนาะทับเลยเนาะ ทับเลยเนาะทับเลยเนาะทับเลยทับเลยทับเลย ทับเลย ตอนนี้เราเจอเอ่อ พี่น้องฝรั่งเศสนะ มาที่ดอกไม้สดด้วยนะมาคริสต์มาสมาร่วมคริสต์มาสวันนี้นะครับเราเจอ นะครับ ตอนนี้แต่หยุดแล้วแต่หยุดแล้ว
จะอยู่เตะไว้
พูดสิ พูดสิ
เตะไว้
ดูดูแต่หยุดแล้วดู
แต่
อ๋อโอเคนะฮะวันนี้เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ
แต่เลยนอนนี่ ว่าแต่โบกูเลยละเลย
เฮ้ยขอบอกกูนะ
ว่าแต่โบ
เฮ้ยมาดู
โบกูเลยละ
ไม่ดินะไปเลยไปเลยไปเลย
ว่าแต่โบกูเลย
บอกกูเลยบอกกูเลยเฮ้ย
ว่าแต่เจ้าโบมือเว้ยเล่เล่เล่
ตอนนี้ วันนี้เราอยู่ที่ดอกไม้สดนะเราขึ้นมา แบบ ร่วมคริสต์มาสนะแล้วก็แบบเจอพี่น้องนะหลายคนมากแล้วก็
ฮะ
คือบางช่วงบางตอนเนี่ยผมไม่ได้ถ่ายคลิปนะ แต่บางช่วงบางตอนผมก็ถ่ายนะเอาขำๆนะครับวันนี้เจอกันคลิปหน้านะครับเอาขำๆนะครับโอเคครับเจอกันบ๊ายบาย
ว่าแล้วเดี๋ยวสุชาติไม่โจ้เนาะ